เราเติบโต ท่ามกลางเขตแห่งเปลวเพลิงอันร้อนระอุ ที่ผู้คนต่างทำงานอย่างหนัก แต่ตระกูลของเรานั้นกลับเสวยสุขอยู่บนยอดพีระมิด เต็มไปด้วยทองคำที่รายล้อม และความหรูหรา ไม่ว่าจะเป็นสิ่งใด เพื่อเติมเต็มความสุข ข้าว่าบริวารทั้งหลาย ก็จะคอยประเคนหามาให้ ทั้งบิดา มารดา ไม่เคยให้เราได้สัมผัสกับความทุกข์ ความเหนื่อยยาก และความเจ็บปวด ทุกอย่างถูกวางไว้ตรงหน้า ตั้งแต่ที่เราเกิดมา จนกระทั่งเราได้เห็นโลกที่แท้จริง เมื่อเราได้ออกไปสู่โลกภายนอก เราได้เห็นคนที่ทำงานจนมือแตกเลือดซึม เด็กที่ร้องไห้เพราะอดอาหาร บางคนเจ็บป่วย ไม่มีแม้กระทั่งน้ำสะอาดที่จะดื่ม ได้โปรด ท่านผู้ใจบุญ รบกวน ขอเศษเงินสักนิดได้ไหมคะ หรือเงินที่จะจ่ายค่ารักษา เด็กบางคนยังต้องหาบเหล็กที่หนักกว่าตัวเอง เราเฝ้ามองพวกเขา ทำไมเราไม่เคยเห็นสิ่งนี้มาก่อน เราทุกคนอยู่ใต้ฟ้าเดียวกัน แต่บางคนกลับต้องเจ็บปวดกว่าคนอื่น เพราะเหตุใดกัน มันติดอยู่ในหัวของเรามาแสนนาน นับหลายปี เราตกผลึกได้ ในคืนนั้น เราได้ออกเดินทางเพื่อแสวงหาวิธีหลุดพ้นจากความทุกข์ ท่ามกลางภูเขาทะเลทรายหลายลูก รับรู้ถึงความลำบาก หาหนทางแห่งความทุกข์ ละทิ้งส่วนหนึ่งของตัวตน ร่วมกับผู้แสวงบุญ คำตอบที่เราตามหา เหมือนจะสว่างชัดแจ้งแล้ว แต่ยังมีอีกหลายสิ่งที่เราจะต้องเข้าใจ
ดวงดาวส่งตรงถึงทุกๆท่าน ยินดีด้วยกับทุกคน คุณถูกเชิญมาเป็นนักเรียนของโรงเรียน Solaria Heart Academy พวกเรายินดีต้อนรับคุณ
มิตรภาพอย่างนั้นเหรอ อาจจะเป็นสิ่งที่เราตามหาอยู่ก็ได้